สำหรับ EP ที่ 2 นี้เราก็ยังอยู่ในเนื้อหาที่เราจะสร้างวินัยยังไงแบบไม่ฝืนใจตัวเอง
เนื้อ
โดยใช้หลักการการสร้างแรงกระตุ้นจากภายใน หรือสร้างแรงจูงใจจาก 3 เทคนิคต่อไปนี้ที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริง การสร้างแรงจูงใจภายในหรือแรงบันดาลใจภายใน ตัวนี้ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จที่ยั่งยืนก็ว่าได้ เทคนิคแรก การเชื่อมโยงงานกับเป้าหมายระยะยาว การเห็นภาพใหญ่ช่วยให้เราเข้าใจความหมายของสิ่งที่ทำ ลองถามตัวเองว่างานนี้จะพาเราไปถึงจุดไหนในอีก 5 ปีข้างหน้าเห็นความเชื่อมโยง
เมื่อ
เห็นภาพกว้าง เห็นภาพใหญ่ คุณจะรู้สึกว่างานที่ทำมีคุณค่าและมีความหมายมากขึ้นตามทฤษฎีของวิกเตอร์
ซึ่ง
ฟรังกี้ ผู้คนที่มีแรงจูงใจสูงสุดเมื่อพบความหมายในสิ่งที่ทำ ยกตัวอย่างเช่น สมมติคุณเป็นนายหน้าหรือเป็นครีเอเตอร์ TikTok Affiliate ขายสินค้าได้กำไรไม่กี่สิบบาท คุณอาจจะท้อกับผลลัพธ์ที่ได้ แต่ถ้าคุณเชื่อมโยงกับเป้าหมายระยะยาว ว่าคุณจะมีทักษะการขายการตลาด และคุณจะมีธุรกิจของตัวคุณเองในอนาคตก็จะมีแรงกระตุ้นมากขึ้นในการทำงาน
คุณ
เทคนิคที่ 2 การให้รางวัลตัวเอง แม้จะเป็นแรงบันดาลใจภายใน แต่การให้รางวัลตัวเองอย่างเหมาะสมก็สำคัญ ตามทฤษฎีการเสริมแรงของสกินเนอร์ ชี้ว่าพฤติกรรมที่ได้รับการเสริมแรงทางบวก การให้รางวัลตัวเองจะมีแนวโน้มเกิดซ้ำ แต่สำคัญต้องเลือกรางวัลที่ไม่ทำลายแรงจูงใจ หรือแรงบันดาลใจภายในของตัวเอง อย่างเช่น การให้เวลาพักผ่อนหรือการทำกิจกรรมที่ชอบ เทคนิคสุดท้าย การบันทึกและติดตามความก้าวหน้า หรือ checklist การเห็นพัฒนาการของตัวเองเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทรงพลังทฤษฎีการตั้งเป้าหมาย
ทฤษฎี
Goal Setting พบว่าการติดตามความก้าวหน้าช่วยเพิ่มโอกาสความสำเร็จถึง 40% หรือการใช้แอปพลิเคชันติดตามความก้าวหน้าของงาน หรือติดตามผลงาน เพื่อเห็นการเติบโตของตัวเองอย่างเป็นรูปธรรม ยกตัวอย่างสมมติคุณเป็นนายหน้าหรือเป็นครีเอเตอร์ TikTok Affiliate เดือนที่ 1 คุณอาจจะขายสินค้าได้ 5 ชิ้น เดือนที่ 2 ขายสินค้าได้ 20 ชิ้น ถึงแม้กำไรจะยังไม่เยอะมาก แต่คุณจะเห็นการพัฒนาก้าวหน้าขึ้น สิ่งสำคัญคือแรงจูงใจภายในหรือแรงบันดาลใจไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่ต้องค่อยๆสร้างและบ่มเพาะผ่านการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ อยากให้คุณเริ่มจากเทคนิคที่รู้สึกว่าเหมาะกับตัวเองมากที่สุด แล้วค่อยๆพัฒนาไปทีละขั้น ถ้าชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเรามาพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกันนะคะ